เดี๋ยวคลิปนี้นะแม่กุ้งจะพามาตามติดดีไซน์กับเกลลี่นะคะ
ไปอ่ะ บนรถตู้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้โหไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอก ขึ้นรถแล้วก็มุ่งหน้าสู่เชียงใหม่ค่ะทุกคน การเดินทางอันแสนยาวนานของพวกเรานะ
ไก่ห้าดาว
ณตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเชียงใหม่เลยนะคะทุกคนไป
ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแม่กุ้งก็กำลังจะพาดีไซน์กับเกลลี่กลับเชียงใหม่แล้วนะคะ
แม่เดี๋ยวหนูมานะชุดน้องวัว
อะไรคือชุดน้องวัว งงเลย นี่นะทุกคนหลังจากที่เรามาเที่ยวที่หัวหินกันนะคะ แล้วก็มาพักพาวเอ้ย มาพักพูลวิลล่ากันนะคะ ตอนนี้เราก็จะกลับเชียงใหม่กันแล้วนะ
เสื้อน้องวัวไปอ่ะ
เดี๋ยวคลิปนี้นะแม่กุ้งจะพามาตามติดดีไซน์กับเกลลี่นะคะ
บนรถตู้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้โหไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอก มืดก็ไปถ่ายแล้วไปะ กลับบ้านกันทันว่า
ไม่มีใจเลย
นู่นนะดีไซน์กับเกลลี่นั่งหลังสุดนะคะ ทุกคนนั่งคู่กันนะ โอ้โห นี่นะคะ ทุกคนพอขึ้นรถมาปุ๊บทำอะไรกันคะเนี่ย
เล่น
เล่นอันนี้เขาเรียกอะไรว่าอะไรนะ อูโน่การ์ดเอ้ยใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหมอูโน่การ์ดใช่ไหมคะโอ้โห
อันนี้อันนี้ของดีไซน์ครบหรือยัง
ระวังเวียนหัวด้วยนะคะ
ครบละ
<laughs> อ่านี่นะคะ ทุกคนตอนนี้นะ ดีไซน์กับเกลลี่ปวดฉี่นะคะ ทุกคนเราก็เลยมาแวะเข้าห้องน้ำกันนะ ไปนี่ค่ะ ห้องน้ำผู้หญิง ใครปวดใครปวด ปวดทั้งคู่ <laughs> ไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะคะ ทุกคน ไปไม่เอาอะไรใช่ไหมคะ ไปไม่เอาอะไรก็ไปต่อค่ะ เดินทางต่อขึ้นรถ นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ออกมาได้แป๊บเดียวอยู่เลยนะ ยังไม่ถึงไหนเลย ไป เดี๋ยวรอบต่อไปเราก็จะไปแวะกินข้าวนะคะทุกคน
เราใกล้จะถึงแล้วอีกสิบสามชั่วโมง
<laughs> อีกสิบสามชั่วโมง ไปแวะกินข้าวค่ะ หลับหรือเปล่าเมื่อกี้
หลับ
โหเล่นเสร็จหลับเลยเหรอคะไป อึ๊บ มาลงมาค่ะ ตอนนี้นะคะ รถตู้ก็มาจอดที่ร้านค้าเพื่อที่จะแวะกินข้าวแล้วก็ซื้อของฝากนะคะไป ไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง อ๋อ นี่นะคะ ทุกคนเมื่อกี้แม่กุ้งเข้าใจว่ามาแวะกินข้าวแต่ไม่ใช่นะทุกคน เขาให้เราแวะซื้อของฝากนะคะไป
แม่มันไม่มีแบบนี้สะ
จะเอาอะไรบ้างเดี๋ยวค่อย
มันไม่มีแบบ
หาเลือก หืม
แม่มันไม่มีแบบไม่มีไส้เหรอ
ต้องเดินหาเลือกดูก่อนนะคะ ลูกไปค่ะ นี่นะคะทุกคน
แม่แม่สั่งชาเย็นเหรอ
จ้ะหลังจากที่เลือกของฝากเสร็จแล้วนะคะเราก็
ตกใจนึกว่าเขาได้ยินน้ำแดงเป็นชาเย็น
อ๋อเราก็มาซื้อน้ำกันนะ พี่เกลสั่งน้ำอะไรคะ
สั่งโอวัลตินเย็นค่ะ
อ๋อชาเย็นของแม่กุ้งนะคะดีไซน์สั่งน้ำอะไรคะ
น้ำแดง
น้ำแดงโอ้โหไปเดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถต่อนะ แล้วก็เรา
อร่อยมาก
เราเราจะไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวอีกที่หนึ่งเนาะ
ขอชิมหน่อย
ไป นี่ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนรถแล้วนะคะโอ้โหดีไซน์กินน้ำแดงกับขนมขาไก่นะ
แม่กุ้ง
ไม่มีที่วางแก้วใช่ไหมเลยต้องหนีบใช่ไหมคะ <laughs> แก้วกินอะไรคะ
มันแบบดอกมันหลุดไม่ขึ้นมันแตกหรือเปล่าอ่ะ
เงียวทำไง ปะเดี๋ยวเราจะไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะตอนนี้ก็กินขนมกับน้ำรองท้องไปก่อนนะคะไป นี่นะคะตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะทุกคนโอ้มีไอติมด้วยเหรอะคะ เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วค่อยกินลูก
ได้ค่ะ
เนาะนู่นมีตรงนู้นด้วยอะไรเอ่ยน้ำกาแฟ
มีกาแฟแล้วก็มีหล่อฮั่งก๊วยน้ำส้ม
อ๋อมีกาแฟมีน้ำส้มมีเค้ก
มีเค้กส้มบราวนี่ค่ะ
มีเยอะเลย มีแซลมอนมีปูอัดด้วยนะทุกคนมีลอดช่องด้วย มีลูกชิ้นด้วยดีไซน์เอาไหม นู่นทางนู้น
กินปิ้งไหมจ๊ะ
โอ้สายไหมมันหวาน
น้ำจิ้มโบราณร้อยจังหู้
ลูกชิ้นอะไรเอ่ย
ชิ้นหมูจ้ะ
เอาไหมคะลูกชิ้นหมูไหม
ห้าไม้ห้าสิบบาทสิบไม้แถมหนึ่งไม้
เอาลูกชิ้นชุดหนึ่งค่ะ
โต๊ะเบอร์อะไรจ๊ะ
โต๊ะเนี่ยค่ะสี่สิบห้าค่ะ
จ้าเดี๋ยวตามไป
เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จค่อยกินหนูจะกินอะไรลอดช่องหรือว่าอะไร ฮะ สายไหมไม่เอามันหวานค่ะ ไปดูหนมถ้วยไหมฝั่งนู้นมีหนมถ้วยไปดูไหมคะหนูมีตรงนู้น มีขนมถ้วยด้วยนี่นะคะทุกคน อ่ะอ้าว มีน้ำมาขายที่โต๊ะนะคะไปดูกัน
น้ำแข็งสี่นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวกินอะไรโค้กเนี่ยเนาะ โอเค
อันนี้เดี๋ยวเก็บของก๋วยเตี๋ยว
โอเคค่ะ มาแล้วดีไซน์กินเส้นอะไรคะ
ใช่ไหม
เส้นเล็กไก่พี่เกลล่ะคะ
แต่ลูกชิ้น อร่อยมาก
พี่เกลกินหมี่เหลือง
แต่ลูกชิ้นอร่อยมาก
ลูกชิ้นอร่อยมากคะ นี่แม่ก็กินเส้นเล็กนะทุกคน
ขนมถ้วยก็กินบ้าง
นี่อันนี้เป็นลูกชิ้นหมู
กิน
อันนี้ก็มีขนมถ้วยโอ้โหเยอะมากเลยนะ
โอ้ยร้อนร้อน
<laughs> นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็กินก๋วยเตี๋ยวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปะขึ้นรถแล้วก็มุ่งหน้าสู่เชียงใหม่ค่ะทุกคน ดีไซน์อิ่มหรือยังคะ
อิ่มแล้วค่ะแต่กำลังจะกินสปาเกตโต้
โอ้โห เกลลี่นะคะ
กินสปาเกตโต้
โอ้โหโอเคไปเชียงใหม่แล้วนะ
โอเค อย่าลืมแวะเซเว่นให้ด้วยนะ
<laughs> นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงเมืองกำแพงเพชรแล้วนะคะดูสิ
ไปร้านในฟูโก ไก่ห้าดาว
มืดตึ๊ดตื่อแล้วนะคะทุกคน การเดินทางอันแสนยาวนานของพวกเรานะ
ไก่ห้าดาว
ณตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเชียงใหม่เลยนะคะทุกคนไปดีไซน์กับเกลลี่หิวนะก็เลยจะมาแวะหาของกินนะคะ ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะเอาก๋วยเตี๋ยวไหมล่ะ
ตอนนี้เราอยู่ นครสวรรค์
กำแพงเพชรแล้ว
ฮะ
กำแพงเพชร ก๋วยเตี๋ยวก็มีกินก๋วยเตี๋ยวไหมล่ะ
กำแพงเพชร ไม่มี
อ่ะไปเดี๋ยวไปหาซื้อข้าวในเซเว่นก่อนนะคะทุกคน
ไข่เจียว
โอ้นี่นะคะ ตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้วนะคะ ทุกคน โอ้โหดีไซน์กินข้าวเลยค่ะ
ข้าวไข่เจียวสองเครื่อง
ข้าวไข่เจียวทรงเครื่องพี่เกลนะคะ
ไก่เทริยากิ
ไข่ไก่เทริยากิดูท่านั่งแต่ละคนนะทุกคนไม่สุภาพต้องขออภัยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีที่วางเนาะ อ่านี่
แล้วก็กินน้ำปลาตก
อีก อีกหลายชั่วโมงเลยกว่าจะถึงบ้าน
แล้วก็หนูกินน้ำเปล่าที่เป็นรูปคิตตี้
โอเคค่ะอากินเลย
กินแป๊บแป๊บ
เดี๋ยวจะได้ปิดไฟนะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะโหกว่าจะถึงตีหนึ่งกว่าแล้วนะโหดูสายไหมอ่านี่นะคะทุกคนนี่โอ้โหของเต็มเลยนะไปเดี๋ยวเราก็จะเข้านอนกันแล้วนะคะ
โอ้โห
ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ